ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ perk อะไรและก็อัพ status อัพ point เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ มากันเลยฮะ โอเคครับ เรามาดูที่ perk กันก่อนนะครับ perk ตอนนี้เนี่ยผมได้ 3 ช่องแล้วเนาะซึ่งอันที่ผมใช้อันแรกเนี่ยก็เป็น distance shooter นะครับ ก็คือเอาไว้ยิงไกลนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็น thread pass นะครับ thread pass เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเวลาที่เราใช้ L1 สามเหลี่ยมเนี่ยในการส่งให้เพื่อนเนี่ย หรือในการจ่ายทะลุช่องเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะให้กองหน้าเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะทำประตูได้มากนะครับ ก็คือจ่ายหลุดนั่นเองเนาะ นะครับ ซึ่งตัว thread pass ตัวนี้เนี่ยนะครับมีส่วนในการช่วยเราด้วยฮะ ต่อมาครับอีกอันคือ Active First Touch นะครับก็คือ ในการจับบอลแรกของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ วิ่งได้ดีขึ้นนะครับนะหรือสามารถแปะบอลได้ดีขึ้นในจังหวะแรกนะครับ ที่เราสัมผัสบอลเนาะ ก็ผมจะใช้ประมาณนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีการใช้ Precision Pass นะครับ ซึ่ง จากที่ผมลองดูเนี่ยพอใช้ Precision Pass เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยในการ up point ของผมเนี่ยมันสูงแล้วนะครับเนาะ ในการ up point ของผมเนี่ยมันสูงแล้ว ผมก็เลยเอา Precision Pass ออกนะครับแล้วใส่ Active First Touch แทน แล้วก็ทางด้านของ Skill Dribbler อันนี้ผมก็เอาออกเนาะเนื่องจากว่าจากที่ลองใช้เนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้กด skill เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ย point ผมอัพในฝั่งของเลี้ยงเลี้ยงบอลเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ มันทำให้บอลค่อนข้างที่จะติดเท้าอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเฮ้ยเอา Skill Dribbler ออก เพราะฉะนั้นมันเลยเหลือ 3 อันครับที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นทางด้านของ Distance Shooter Thread Pass แล้วก็ทางด้านของ Active First Touch ครับ มากันที่ทางด้าน Point ฮะว่าผมอัพอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เนื่องจากว่า เอาฝั่ง ของ Physical ก่อนนะครับ Physical เนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวิ่งวิ่งบ่อยเนาะผมเลยอัพปอดเต็มทั้ง 4 อันเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ 2 อันนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายนะครับอันนึงนะครับ คราวนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้ strength ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเหลือใช่ไหมครับพอมันเหลือผมก็เลยอ่ะไหนๆก็เหลือ point เหลือ 1 ก็ใส่ใส่ไปนะครับ เราก็เลยใส่ตรงนี้ไปนะครับ defending เราไม่อัพนะครับ เพราะว่าเราเป็น CAM ครับ ต่อมาเป็น dribbling นะครับ จะสังเกตว่า dribbling เนี่ยผมอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับ อัพถึงขั้น 2 ด้วยเนาะ อันไหนขั้น 2 ขั้น 3 ผมอัพเต็มหมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหมันทำให้บอลติดเท้ามากยิ่งขึ้นนะ อัพถึงLynx Archetype นะครับ แล้วก็อัพของMaestro Archetype ด้วยนะครับ แต่ว่า skill move เนี่ยผมเอาแค่ 4 ดาวนะครับนะ ผมไม่ได้เอา 5 ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill move ผมก็จะ 4 ดาวนะครับ status ก็จะประมาณนี้เลยครับ Agility 92 Balance 85 นะครับ Attack Position 95 Ball Control 91 Dribbling 94 นะครับ มาดูทางด้านของ Passing บ้างครับ Passing เนี่ยผมก็อัพเต็มหมดเลยเหมือนกันนะครับ ทั้งขั้น 2 ขั้น 3 เนี่ยผมอัพเต็มหมดเลยนะครับ อัพสุดจนถึง Architect Archetype เลยนะครับ ซึ่งผมจะอัพแต่ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งซ้ายผมไม่อัพ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับการ cross ball นะครับนะ การเปิดด้วยปุ่ม O นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ CAM ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแกนบอลสักเท่าไหร่นะครับ ในสไตล์ที่ผมเล่นเนาะนะครับ นี่ค่า status ก็จะเป็น Vision 87 ครับ Crossing 56 Long Pass 94 Short Pass 96 ครับ แล้วก็ Curve 60 เนาะอ๋อฝั่งซ้ายนี้นอกจากการ Crossing แล้วมีค่า Curve ด้วยนะครับ ค่า Curve เนี่ยมีผลทั้งการส่งบอลและการยิงด้วยนะครับนะใครที่ชอบยิงโค้งๆ ใครที่ชอบปั่นฟรีคิกโค้งๆ ค่า curve ช่วยได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้เตะฟรีคิกเนาะผมก็เลยไม่อัพเลยนะครับ ต่อมาครับ shooting ครับ shooting เนี่ยผมจะอัพ long shot เต็ม max หมดทุกที่เลยนะครับนะ แล้วพอ long shot เต็มเนี่ยผมก็มาอัพช็อตไม่ใช่อัพช็อตสิ อัพ finishing ต่อให้เต็มเลยนะครับ ซึ่งในฝั่งขวาเนี่ยผมจะลงหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะไม่ลงพวก volley เนาะ เพราะว่าตำแหน่ง CAM ในสไตล์ที่ผมเล่นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวจ่ายบอล พอเป็นตัวจ่ายบอลแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวสอดเข้าไปยิงด้วยในกรอบเขตโทษนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ยืนเป็นหน้าเป้า เราไม่ได้เล่นเป็นกองหน้า เพราะฉะนั้น volley จึงไม่สำคัญสำหรับตำแหน่ง CAM ในสไตล์ที่ผมเล่นเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยผมอัพเอาเท้า Weak Foot 5 ดาวนะครับ เนื่องจากว่าการที่อัพ Weak Foot 5 ดาวเนี่ยมันทำให้เราเล่น 2 เท้าซ้ายขวาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเฮ้ยเราเล่นเท้าเดียวได้เนี่ยนะครับเราก็เป็น Weak Foot แค่ 3 ดาวเสียนะครับนะ เอาแค่ 3 ดาวก็พอนะครับ แล้วเราก็จำเอาครับว่าเราถนัดเท้าขวาหรือเราถนัดเท้าซ้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจจำนะครับ ก็เอา Weak Foot เป็น 4 ดาวแล้วกันนะครับนะ อัพฝั่งขวาจะอัพง่ายกว่าเนาะนะครับนะ แล้วก็เอา Weak Foot เป็น 4 ดาวแล้วกันครับ อย่างน้อยมันก็ยิงอีกเท้าหนึ่งได้เนาะ แม้จะไม่ค่อยคมเท่ากับ 5 ดาวเนี่ย แต่ 4 ดาวก็ถือว่ายิง 2 เท้าได้แล้วนะครับ ซึ่ง shooting เนี่ยผมอัพสุดจนถึง Finisher Archetype เลยนะครับ อันนี้การโหม่ง การยิงแรงอะไรผมก็ไม่ได้อัพเนาะ เพราะว่าเราเล่นสไตล์ตัวเล็กนะครับนะ ไม่ได้ มีการเข้าไปโหม่งอะไรอย่างนี้นะครับ status เนาะ finishing ของผมก็จะเป็น 85 เนาะ free kick accuracy ก็จะเป็น 67 ครับ heading accuracy ก็จะเป็น 46 ครับ shot power 83 นะครับ long shot นะครับก็จะเป็น 93 เนาะยิงไกลนั่นเองนะครับ แล้วเรามี perk distance shooter ด้วยนะฮะยิงไกลนี่โคตรคมเลยนะฮะสำหรับตัวเราเนี่ย volley 66 penalty 60 นะครับ อันนี้เป็นยิงจุดโทษเนาะ แล้วก็weak foot 5 ดาวนะครับ มาที่การวิ่งบ้างครับ การวิ่งเนี่ยผมจะอัพไม่เต็มเนาะผมจะไม่อัพอันนี้และอันนี้นะครับ จะไม่อัพทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เพราะผมมองว่าความเร็วของผมเนี่ยผมเอาแค่ cheetah archetype เนี่ยผมก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็จะเป็น อัตราการเร่งของผมเนี่ยที่ 90 แล้วก็ sprint speed จะเป็น 93 เนาะเพียงเท่านี้ผมก็เพียงพอแล้วฮะในการเล่นตำแหน่ง CAM ของผม และนี่คือการอัพ perk และอัพ point ของผมนะครับทำให้ผมมีเรตติ้งที่ 91 นะครับ โอเค ส่วนสูงที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็น5ฟุต8นะครับ น้ำหนัก 119 นะครับ เป็นค่ามาตรฐานที่เล่นกันนะครับเนาะถ้าใครเล่นตัวเล็กได้ขนาด5ฟุต4แล้วคล่องเนี่ยโหจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ แต่เล็กไปก็ไม่ดีเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์นะครับ บางคนชอบคล่องคล่องจี๊ดจี๊ดจัดจัดก็จัดไปเลยครับ5ฟุต4นะครับ